สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ทางเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกัน เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ ด้านหลังอาจารย์ทิม วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ราคา หนึ่งพัน บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องกันได้เลยครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้าได้กันเลยครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด กดติดตาม YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม เฟซบุ๊ค ร้านพระ ดอทคอม กดซับสไครบ์กดติดตามติดต่อทางคอมเมนต์ได้ครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับ หากพบว่าพระเก๊ยินดีคืนเงินทันทีครับ เมื่อได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไป เหรียญหลวงปู่ทวด หลังอาจารย์ทิมครับ วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ เป็นเหรียญที่หายากครับ น่าเก็บสะสม ราคา หนึ่งพัน บาทเองครับ ถือว่าราคาจับต้องกันได้เลยครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ ดอทคอม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ครับ หรือกดติดตาม YouTube ร้านพระ ดอทคอม ได้ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ